เป็นอ้างยี่ซ่องโจรนะครับเรื่องนี้นะครับไม่มีใครรับได้ครับอาม่ารับไม่ได้มากๆและอาม่าแกก็ทำมาหากินแกเป็นคนขยันนะครับช่วยลูกช่วยหลานแก อ่ามีห้องทงห้องเช่าแกก็แกก็รู้จักคนใหญ่คนโตเยอะ นะครับแกรู้จักคนใหญ่คนโตคนโตเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับป้าบุหลันนะครับเล่นผิดคนและอาม่าเขาไม่จบนะครับแล้วไม่อาม่าเขาคงไม่มานั่งพูดในหน้าโซเชียลนะเขาไปจริงนะครับ เขาไปจริงนะครับ นะเขาไปจริงนะครับอืม อาม่าไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกคุณนะครับอย่าทำเป็นเล่นนะครับอย่าทะลึ่งกันนะครับไอ้กากอีกตัวนะครับนะไอ้กากอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวมาเมืองกาญจน์จัดให้นะครับไอ้เคี้ยนี่ก็หิวแสงก็คอนเทนต์ไปเรื่อย นะครับทุกวันชีวิตแม่งก็ตกอับไอ้ชิบหายเล่ร่อนนะครับนะบ้านก็ถูกยึด นะครับรถกระบะก็ไปยึดเขามาใช้ นะครับ ส่วนไอ้ก้างนี่ผมไม่ได้ให้ราคานะฟ้องไปแล้วคือฟ้องไปแล้วจบนะครับเออแล้วก็แอดมิน เอฟ ซี ของป้าบุหลันนะครับรับผิดชอบกันด้วยนะครับได้ส่งรายชื่อนะครับไปให้ตำรวจแล้วแล้วก็ เดี๋ยวให้ทีมงานดูว่ามีตัวตนไหมนะครับนะก็ฝากไปถึงนะครับคนไม่กล้าครับนะ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่ใจดีของอีดำด้วยนะครับเตรียมตัวรับหมายนะครับนะอีคนไม่กล้านะครับที่อยู่เยอรมันนะครับคุณเข้าไปคอมเมนต์อะไรไว้รับผิดชอบแล้วรับผิดชอบด้วยนะประกาศให้ทุกคนทราบอีคนไม่กล้าที่อยู่เยอรมันนะครับที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงที่ช่วยเงินสนับสนุนอีดำ คุณพลาดแล้วครับ คุณพลาดแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราแคปแล้วก็ปริ้นแล้วก็ไปแจ้งฟาร์มเลยนะครับไปแจ้งฟาร์มเลย นะครับไปแจ้งฟาร์มรออาม่ากลับมาประกาศให้ทุกคนทราบโดยพร้อมเพรียงกันไม่มีคอนเทนต์ แล้วก็ขอบคุณตั้มผู้ก่อการดีนะครับที่ที่อาอาสาที่จะไปกับผมนะครับก็ฝากถึงตั้มด้วยก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาตั้มก่อการดีทีนึง นะครับไปกันครับเราไปหาความจริงคือเราไปปกป้องสิทธิ์คือไม่ขุมไม่สมควรที่จะมาด่าครอบครัวเรา ด่าผมมาเหอะด่าผมผมไม่ว่าเลยโกงแชร์ทองปลอมคุณด่ามาเลย แต่คุณอย่าไปลามปามถึงครอบครัวผมซึ่งครอบครัวผมเขาไม่ได้มารู้เรื่องอะไรภรรยาผมเมียผม นะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงคอมเมนต์ด้วยคนไม่กล้า นะครับฝากถึงคนไม่กล้านะครับที่อยู่เยอรมันนะครับ อ่าโอเคนะคุณยังมีชื่ออยู่ในประเทศไทยนะครับ นะครับก็เตรียมตัวบินกลับมานะครับผมเล่นคุณแน่นอน คุณไม่ต้องกลัว ฟ้องคุณแน่นอน นะครับแล้วก็คุณสมชายนะครับฝากถึงคุณสมชายด้วยนะครับ คุณสมชายนะครับเตรียมตัวรับจดหมายนะครับมีตัวตนแล้วเสอะไปคอมเมนต์อย่างนั้นก็ขอให้คุณโชคดี คุณอาจจะเก่งนะคอมเมนต์แต่คุณจะเดียวนายด้านมันลัง นะครับคุณสมชายนะครับ นะครับก็ฝากถึงคุณสมชายด้วยนะครับอย่าคอมเมนต์กันเอาสนุกกันนะครับไม่ใช่เรื่องสนุกการที่จะมากล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับคุณเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของในใต้โพสต์ใต้โพสต์ของอีป้าบุหลัน นะครับแล้วคุณไปใต้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปของบุหลันผมเล่นหมดเลยนะครับผมเล่นหมดเลยแล้วผมก็แคปไว้แล้วนะครับ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกคุณอาม่าผมไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกคุณ นะครับเออนะครับนะผมเล่น บุหลันมันจะกลับมาไม่กลับมาแต่ผมแจ้งความไว้ก่อนแต่พวกคุณอยู่ในไทย อย่าคอมเมนต์กันสนุกนะครับจัดไปค่ะครูทีเอาให้ถึงที่สุดค่ะขอบคุณมากครับแม่สุสนาผมผมพี่คงโคยสวัสดีพี่ปูสวัสดีครับ สวัสดีพี่ปูด้วยครับสวัสดีพี่ณภัทรด้วยนะครับพี่พี่ณภัทรด้วยสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ ก็ประกาศให้ทุกคนทราบครับงานนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ไม่มีคอนเทนต์ ประกาศเลยผมไม่จบ นะครับผมไม่จบแน่นอน นะครับ ผมไม่จบแน่นอนใครจะคิดยังไงผมไม่สนใจนะครับ เอฟ ซี ก็ประกาศให้ทุกคนทราบ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับไม่ว่าครั้งนี้ผมเอาจริงนะครับผมผมไม่ใช่มาเล่นๆผมปกป้องอาม่า นะครับอาม่าผมนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดูกันครับว่าวันที่ไปบ้านพี่สาวป้าบุหลันเนี่ย จะมีปฏิกิริยายังไงลูกหลานป้าบุหลันต้องรับรู้เรื่องนี้นะครับ ลูกหลานของป้าบุหลันต้องรับรู้เรื่องนี้ทุกคนต้องรับรู้เรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาด่ากันที่จะมาว่ากันนะครับว่าเป็นอังอังยี่ซ่องโจรนะครับนะไอคลิปไหนที่ผมด่าคุณอ่ะเออก็ว่ากันไป นะครับคลิปไหนที่ผมด่าคุณก็ว่าไปแต่คลิปไหนล่ะที่อาม่าด่าคุณน่ะ มีหรือเปล่าล่ะ ฮะ มีหรือเปล่าล่ะที่อาม่าด่าคุณนะผมถามหน่อย อาม่าเคยไปด่าคุณเหรอผมถามคุณหน่อย ฮะ ผมถามคุณหน่อยว่าอาม่าเคยไปด่าคุณไหมแม่แม่ครับกดไลค์ผมด้วยครับกดไลค์ผมด้วยอาม่าเขาเคยไปด่าคุณเหรออาม่าเขาเคยไปยุ่งกับคุณเหรอ นะครับ ฮัลโหลเจนฮัลโหล อาม่าตัวสั่นนะครับผมบอกเลยว่าแกตัวสั่นเลยแกไม่เคยโดนใครด่าแบบนี้แล้วชีวิตสังคมของอาม่าคือแกใช้ชีวิตสุขสบายนะครับแกลั่นล้าไปวันๆซึ่งแกก็มีธุรกิจของแกก็เป็นห้องเช่า ห้องเช่าบ้านเช่าของแกนะครับแล้วก็แกก็เลี้ยงหลาน นะครับแกเลี้ยงหลานแกเลี้ยงนวลจุนกับเชื้อพัดมาตั้งแต่อย่างเด็กๆนั่นคือผมไม่เคยเห็นอาม่าตัวสั่นนะ เมื่อวานนี้ผมเห็นอาม่าตัวสั่นแล้วผมสงสารอาม่าเลยนะครับนะผมสงสารผมก็เลย ทักไปปรึกษาใหม่ชลวัน นะครับไปปรึกษาใหม่ชลวันว่าผมต้องทำยังไงนะครับใหม่ชลวันก็แนะนำมา แล้วก็ให้ผมนะครับนะให้ทางทีมงานโรสพัทยา เป็นคนแกะเทปให้นะครับก็ขอบคุณโรสด้วยนะครับนะขอบคุณโรสขอบคุณทีมงานใหม่ชลวันผมขอบคุณทุกคนครับที่มาช่วยอาม่าไม่ต้องมาช่วยผมแต่ช่วยอาม่าครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาแล้วก็มียูทูบเบอร์หลายช่องติดต่อมาว่าจะไปด้วย นะครับโดยช่องตั้มก่อการดีก็จะไปแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่จะไปด้วยก็ขอบคุณมากๆที่ที่มาช่วยเป็นบอกเสียงเราต้องตีข่าวเราเราไป ผมไปหาพี่ป้าไปหาพี่ของป้าเนี่ยผมไปดีผมไปเหมือนที่ผมไปชุมพร นะครับผมไปดีแล้วก็ผมไปในผมไปในฐานะที่อ่า ปกป้องครอบครัวต้องพี่น้องป้าต้องทราบลูกหลานป้าที่อยู่ไทยต้องทราบว่ามันเกิดพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เราต้องแก้ปัญหากันยังไง เราไปหาทางออกเราไปหาสันติวิธีกัน ว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไง นะครับหรือคุยกับลูกสาวลูกชายป้าไหม เราไปคุยกันเราไปหาทางออกกันว่าเนี่ยมันเกินเยียวยาป้าก้อยสวัสดีครับป้าก้อยสวัสดีป้าแมวสวัสดีครับมันมันเกินเยียวยาแล้วนะครับมันเกินเยียวยาแล้วลูกหลานป้าลูกหลานต้องรู้ นะครับลูกหลานป้าลูกหลานต้องรู้ผมผมผมไม่เคย ป้าจะด่าผมแสงแพมสวัสดีครับแสงแพมอ้วนให้กำลังใจอาม่านะครับขอบคุณมากครับแสงแพมนะครับนะผมผม ผมไม่เคยเห็นอาม่าแกสั่นนะแสมแพม เมื่อวานอาม่าตัวสั่นเลยครับอาม่าโมโหมากอาม่าโกรธมากอาม่าไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับ อาม่าไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยคือทำไมต้องไปด่าแกล่ะครับถ้ามาด่าผมมาผมไม่ว่าหรอก ซึ่งอาม่าแกไม่ได้มารู้เรื่องแกก็ไม่ได้เล่นโซเชียลเออจะด่าหลานก็ด่าไป จะด่าไอ้นาทีก็ด่าไปเออมันมันด่าไปด่ากันมาแต่อย่าอย่ามาดึงฉันเข้าไปเกี่ยว ฉันไปเกี่ยวอะไรกับคุณ ถูกต้องไหมครับ เมื่อคืนเมื่อวานผมเห็นอาม่าตัวสั่นนะครับอาม่าตาแดงนะครับแกผมไม่เคยเห็นแกแบบนี้มาก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจอาม่าด้วยอาม่าแกก็คงไม่ออกมาพูดแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวแกเสร็จจากหัวหินตอนนี้อาม่าอยู่หัวหินนะครับแก ไปดูบ้านที่จ้างช่างทำแล้วก็แกทำเป็นบ้านเช่าให้กับ คล้ายๆพูลวิลล่าหลังเล็กๆครับให้ให้เช่านะครับนะวันละ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำให้นะครับนะก็ทำบ้านเป็นบ้านน็อกดาวน์สองชั้นก็อาม่าแกก็ทำไว้แกก็ไปดูงานไปดูช่างทุกอาทิตย์แล้วก็ญาติมาจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับคุณยูก็ไปครับไปกันเมืองจุนก็ไปส่วนผมมาที่เมืองกาญครับผมมาดูแลผมมาดูวัวนะครับมาดูวัวแล้วก็ มาดูธุรกิจที่นี่ที่ผมทำอยู่ที่นี่ก็แยกกันแยกย้ายกันทำ นะครับก็ก็เดี๋ยวเราเจอกันครับที่บ้านยายอบเชยนะครับนะเดี๋ยวผมได้เบอร์หลานมาแล้ว นะครับผมได้เบอร์หลานมาแล้วแล้วก็ได้เบอร์ยายอบเชยมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวประสานงานให้ตำรวจไปครับนะครับ อ่าให้ตำรวจเป็นคนพาไปพอดีอามิประสานงานมาที่ตำรวจท้องที่แล้วว่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอามิไปด้วยนะครับเดี๋ยวตำรวจอามิไปด้วยแล้วก็อามิเป็นญาติกับอาม่านะครับ เป็นผู้กำกับนะครับตอนนี้จะเลื่อนขั้นเป็นรองผู้การแล้วนะครับกำลังจะเลื่อนขั้นเป็นรองผู้การกำลังจะขึ้น แล้วก็อามิแกก็จะไปด้วยนะครับจะไปด้วยนะครับเอ่อแกก็จะพาอาม่าไปด้วยแล้วก็ อาม่าเนี่ยแกรู้จักกับเต้นะครับสสเต้มงคลกิจนะครับก็เดี๋ยวเมื่อวานนี้อาม่าเขาคุยกับพี่เต้แล้วแหละครับว่าเดี๋ยว ฝากพี่เต้ด้วยอาม่าไม่ยอมอาม่าไม่ยอมนะครับผมบอกเลยงานนี้อาม่าไม่ยอม อาม่าไม่ยอมนะครับอาม่าเขาโทรหาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนมากๆเมื่อวานนี้นะครับแกแกตัวสั่นเลยนะผมไม่เคยเห็นอาม่า ตัวสั่นขนาดนี้มาก่อนเลยไปว่าแกอ้างยี่อ่ะนะครับ นะครับไปว่าแกอ้างยี่แกรับไม่ได้ทุกท่านคือคือมันแรงครับแสมแสมมันมันแรงมาก มันแรงเกินที่ผมจะให้อภัยที่อาม่าแกให้อภัยถ้ามาด่าผมอะอ่ะ ด่าผมเป็นมิจฉาชีพด่าผมเออฉ้อโกงก็ด่าไปดิไม่สมควรที่จะมาพาดพิงถึงเมียผม ไม่สมควรที่มาพาดพิงถึงอาม่าผมซึ่งเขาไม่ได้มาร่วมโซเชียลแล้วก็ลูกผมอีกรอบก่อนก็แช่งลูกผมนะครับหัวคงหัวขาดแล้วก็ผมได้ส่งคลิปของของป้าบุหลันที่ด่าอามิส่งให้แกดูแล้วแล้วก็ได้ส่งคลิปทุกคลิปที่ป้าบุหลันด่าลูกแอชชิด ด่าน้ำมนต์โอมแล้วก็ด่าเด็กด่าลูกผม ด่าตาชาญยายสมควรนะครับผมได้เก็บคลิปนี้นะครับส่งให้ตำรวจหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะดึงอ่าจะดึงคลิป ลงแฟลชไดรฟ์นะครับไปให้อ่า พี่สาวป้าบุหลันดูนะครับแล้วก็ ไปกันแล้วก็เอาเอาหมายจับ เอาหมายจับไปให้พี่สาวป้าบุหลันดูเอาไปให้หลานป้าบุหลันดูว่าเนี่ย พี่คนหนีหมายจับเนี่ยคุณจะหาทางออกยังไง ให้เขาหยุดได้ไหมอย่าอย่าเด็กอย่าอย่าเด็กอย่าด่าคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องในโซเชียล โดนแฝงกี่รอบแล้วคุณอยู่อาม่าเขาปล่อยผ่านมาตลอดแสดงว่ารอบนี้หนักจริงหนักครับแสมหนักครับหนัก หนักมากๆอาม่าตัวสั่นเลยนะครับคือคุณยูเห็นคุณยูแกเห็นอาม่าตัวสั่น แกก็โกรธแกก็โกรธทำไมมาทำอาม่าขนาดนี้คือแกก็โกรธอ่ะนะครับ แกก็โกรธอ่ะ นะครับ คือแกก็โกรธอ่ะคุณยูเห็นอาม่าตัวสั่นไม่พอใจ ตัวสั่นเลยนะเมื่อวานนี้ตัวสั่นเลยนะผมบอกไว้ให้ คือแกก็โกรธอ่ะ แกก็โกรธแทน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 อาม่าก็คือลูกหลานกันนะเขาก็รักรักอาม่า นะครับแล้วมาว่าอย่างนี้อาม่าคือคือแกก็โกรธนะครับคุณยูแกก็โกรธรอบนี้คงสุดๆแล้วครับรอบนี้คงจะเป็น แล้วก็เสร็จจากนี้ก็จะไปชุมพรด้วยนะเห็นเห็นอามิว่า เห็นอามิว่าเรื่องนี้ต้องถึงถึงถึงพ่อถ้า ถ้ายายอบเชยไม่จบหรือยายอบเชยไม่คุย หรือหาทางออกให้กับทางครอบครัวของอาม่าของคุณยู นะครับอามิก็จะพาไปที่ท่าตะโกอีกครับก็จะไปท่าตะโกเรื่องนี้พี่ออสต้องรับรู้ แล้วก็พี่ออสต้องรับทราบ คุณพ่อต้องรู้ คุณพ่อต้องทราบเราไปในฐานะ หาทางออก ครอบครัวผมถูกคุกคาม เมียผมถูกคุกคามลูกผมถูกคุกคาม อาม่าผมถูกคุกคาม ถ้า เราไปหายายอบเชย แล้วมันหาทางออกไม่ได้หรือยายอบเชยไม่รู้ยายอบเชยไม่ยุ่ง หรือไม่ประสานงานไปหาสามีของป้าบุหลันหรือลูกของป้าบุหลัน ทางครอบครัวผมทางอามิก็จะเหมารถตู้กันเดินทางไปที่ท่าตะโก ไปหาคุณพ่อ คุณพ่อสุวรรณคุณพ่อคุณพ่อดีครับ คุณพ่อพี่ออสดีครับ ผมก็เชื่อว่ายายอบเชยก็คงจะ ยายอบเชยก็คงจะไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่าเราต้องให้พี่น้องเขารู้ไงว่า พฤติกรรมของน้องสาวเขาเป็นยังไง ยายอบเชยไม่ผิดนะครับ คุณพ่อสุวรรณไม่ผิดนะครับ พี่ออสไม่ผิดนะครับ พวกเขาไม่ได้มาเล่นโซเชียล นะครับ แล้วผมก็ไม่เคยไปด่าพี่ออสผมไม่เคยไปด่าคุณพ่อ และผมก็ไม่เคยไปด่ายายอบเชยเลย ไม่มีคลิปไหนมีส่งมา